มาถึงนี่ สุดยอดของชีวิตเราแล้ว ทุกอย่างที่ เพราะว่า น้าจี้นี่มันประสบการณ์ทางโลกมาเยอะแต่งงานก็แต่งแล้วถึงรู้ว่าชีวิตแต่งงานเป็นไง ทั้งที่น้าจี้คนนี้ หนูอย่าเพิ่งอ้วกเลยนะน้าจี้พูดเรื่องจริง น้าจี้มีทั้งรูปสมบัติ นะอย่างดูในรูปยืนยันได้ แต่น้าจี้ก็ไม่ได้เป็นคนหลงตัวเองว่าตัวเองสวยหรือเข้าท่าไม่ใช่ มีทั้งรูปสมบัติมีทั้งคุณสมบัติ มีทั้งทรัพย์สมบัติ ยัง มันก็สุขสุขดิบดิบ อย่างเงี้ยชีวิตแต่งงาน เพราะนั้นใครอย่าแต่งเลยนะ เนี่ยดูหลวงพี่เป็นตัวอย่าง เนี่ย บวชอย่างหลวงพี่เลยคุณ แล้วคุณจะ ไม่ผิดหวังในชีวิตทั้งอะไรนะทั้งปัจจุบันและตายไปแล้วด้วย ทางโลกเนี่ยนะจี้ผ่านมาแล้ว รวยก็ทุกข์ค่ะ ชีวิตแต่งงานก็ทุกข์ อย่างท่านเนี่ยเป็นคนดีดี เราก็ ทั้งรักทั้งศรัทธาทั้งเคารพ มันก็จะตามมาด้วย ทั้งหวง ของดีอยู่ใกล้เราอ่ะมันเป็นความสุข มันก็หวง หวงแล้วห่วงแล้วหึง ทุกไหม ทุกนะจะบอกให้ ใช่ไหม และส่วนท่าน ใครๆเขาว่านะจี้เป็นคนสวย แต่นะจี้ไม่ได้หลงตัวเอง มองใคร เมื่อก่อนตาก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้ พอแก่แล้วมันเป็นอย่างนี้เห็นไหมฮะ ท่านบอกอยากจะฟักลูกตาใส่กระเป๋า แปลว่าอะไรทุกข์ไหม ไม่ชอบให้เรามองใคร ความหวง มันเป็นทุกข์นะคุณ เนี่ยท่านก็หวงนะจี้ก็หวงท่าน มันไหม เห็นไหม อันนี้คือมีความจริงใจ ที่เราชอบกันน่ะใช่ไหมฮะเราศรัทธาเพราะว่าเกิดมา ใช่ไหม เนี่ยเอาชีวิตมาตีแผ่ ใช่ไหมแล้วเกิดมา คนนี้ให้ความสุขเรามีแต่ให้ให้ให้ท่านน่ะเว้นแต่ดาวกับเดือนใช่ไหม แล้วเรา พบความสุข โอ้ยนะนั่งรถมีตั้งหลายคันคนรถมีตั้ง3 คน แหม รถสปอร์ตเนี่ย ยุคนั้น
เท่สุดๆแล้ว
แค่ จะ
คนอื่นนั่งรถรางประเทศมีแต่เรารถสี่ล้ออยู่คนเดียว
<laughs> แล้วในถนนเนี่ยรถก็ไม่มากนะมี คือเขาจะรู้เลยรถที่บ้านใครอะไรเงี้ยรวยขนาดนั้นพ่อรวยมากนี่เพราะว่าตอนนั้นพระตะบองยังเป็นของเรา
ครับ
ท่านนี่จะไปเหมาข้าว ที่พระตะบองทั้งเมืองเลยและบรรทุกรถไฟมาลงที่ช่องนนทรีแล้วก็ใส่เรือข้าวอังจูนอะไรใหญ่ๆอ่ะเป็นร้อยๆลำเอาไปขึ้นที่โรงสี ของท่านนี้ตั้ง10 กว่าโรงค่ะ ท่านนี่เป็นเชื้อจีนในเตี่ยก็มาจากเมืองจีน
ครับ
และข้าวเนี่ยสีแล้วเนี่ยส่งนอก ส่งออกรวยไหมคุณอาทิตย์
ไม่ต้องพูดถึงครับ
เพราะนั้นคุณถามว่ามีเท่าไหร่ชี่ก็ไม่รู้ ก็ไม่ได้ แต่น้าจี้ก็เป็นคนไงไม่รู้พอมีเงินเยอะๆเขาใช้เงินไม่เป็นหลวงพ่อบอกน้าจี้ใช้เงินเหมือนเด็กๆไม่ตัวเองไม่เคยเอามาใช้มากๆอ่ะนอกจากเอาไปทำบุญ ทำบุญก็ทำเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือน้าจี้ <laughs> เล่าให้ฟังว่า ชีวิตแต่งงาน ยังสุขๆดิบๆเลย แต่สุขที่เข้าวัดนี้ และสุขที่เราเข้าถึงพระธรรมกาย โอ้โหเข้าถึงพระธรรมกายนี่นะฮะ มันจะเริ่มสุขตั้งแต่กายที่2 3 18กายนี้นะฮะจะสุขไม่เหมือนกัน พอถึงกายสุดท้ายสุขสุดยอดเลย สุขจนไม่มันหาคำไม่ได้ในโลกเนี้ย นะที่จะมาอธิบายว่าสุขอย่างนี้นะสุขอย่างนั้นนะ มันไม่พอไม่พอกับที่เราได้พบมาค่ะ มันสุขแค่ว่าบางทีมันรู้ต้นเลยรู้จบอีก พออะไรมากระทบเนี่ยเรารู้ละ ต้นเป็นนี้นะเดี๋ยวมันจะจบอย่างนั้น และไม่ค่อยพลาดนะ เนี่ยองค์พระท่านจะบอกเราอีก เห็นไหมนี่คือการเข้าพระธรรมกาย แล้วเราอยากจะรู้อะไรอ่ะเห็นเป็นภาพขึ้นอีก เห็นไหมเขาไม่พูดกันนะหาก แต่ว่าที่นะจี้พูดและแรกเนี่ยเพื่อให้ทุกคน ศึกษาที่นี่และยังรู้ว่าทุกคนจะ อยากเข้าทำวิชาเนี่ยและจี้ขออธิษฐานเลยขอให้สำเร็จสำเร็จขอให้ทุกคนได้เข้าถึงพระธรรมกายทั้งหลวงพี่ด้วย แล้วก็ขอให้ได้เข้าทำวิชา รู้สึกจะได้ทำเนี่ยทั้งพระทั้งเณร ทั้งเขาเรียกฆราวาสใช่ไหม
อุบาสกอุบาสิกา
เนี่ย ใช่อุบาสกอุบาสิกาเนี่ยเพราะว่าหลวงพ่อใช้คนมากและใจทราบ
สา
ขอให้สำเร็จสำเร็จุ
ธ
นะอย่าหลุดไปไหน
อย่าหายไปไหนนะครับรู้แล้ว
อย่าหายไป
อย่าลืมนะออกหน้าวัดเข้าหลังวัดส่วนใครที่หนีหลังวัดอย่าลืมเข้าหน้าวัดด้วย
และเชื่อไหมฮะ24 ปีนี่นะจี้จะมาวัดทุกอาทิตย์เลย
เคล็ดลับเลยนะครับ เคล็ดลับคือไม่พลาดการมาวัด
เนี่ย 24 ปีเนี่ย และยังได้คำชมจาก คุณวันธนา บุญสูงอ่ะ
ครับ
นะจี้ตัวนี้ แปลกแล้วก็จริงอย่างหนึ่งนะ ตัวเข้าวัดเนี่ย20 กว่าปีเนี่ย ไม่เคยหายไปไหนหลายๆเดือนเลย หายไปว่าป่วยอ่ะ <laughs> แต่จี้ก็ไม่ค่อยป่วยเนี่ยจนแก่แล้วก็ไม่ค่อยมีโรคประจำตัว เนี่ยก็เป็นไข้บ้างอะไรบ้าง ตามภาษาคนแก่
โอ้โหเห็นไหมฮะไม่พลาดเลยดังนั้นเรานะครับอยู่ในวัดได้เท่าไหร่ยิ่งดีเท่าไหร่ถ้าเกิดมีความจำเป็นบ้างจริงเนี่ยอย่าพลาดเลยทุกอาทิตย์นี้ต้องมาตลอดเลย นะครับ
และเดี๋ยวว่าถ้า จะที่หลุดจากวัดเนี่ยส่วนใหญ่จะกระทบ อะไรกันอ่ะ
เจอกระทบกันเอง
กระทบกันเองก็ใช้วิธีอย่างที่นาจี้ใช้อ่ะแยกเป็นเสียง เพราะว่าเราดี ดีคนพูดนั่นแหละดีไม่ใช่เราเรายังอยู่ในระหว่าง แก้ไข แต่ไม่แก้ตัวแล้ว
วันนี้ก็มาชมอ่ะโอ้โหคำพูดเขาก็หวานหวาน
เราก็ ไม่ต้องลอยอ่ะคุณ เพราะว่ามันเป็นความมันเป็นคนนั้นอารมณ์ดีอ่ะไม่ใช่เรา ตัวเราเราต้องมีการรู้จักตัวเราก่อน นะจี้เนี่ยต้องรู้จักตัวเองก่อนแล้วนะจี้ถึงจะ รู้ว่าคนอื่นก็เหมือนนะจี้ ตัวนะจี้เนี่ยยังไม่รู้จักตัวเองเลยอ่ะ อุ้ยไปทำมันรู้จักคนนู้นคนนี้ไปคิดแทนเขาต่างหาก แต่ความจริงของเขาจริงๆแล้วไม่รู้ ใช่ไหมฮะเพราะนั้นนะจี้พูดอะไรนะจี้จะเอาตัวนะจี้นี่แหละออกมาตีแผ่เพราะนะจี้รู้จักคุณที่ ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมไปคิดแทนคุณมันไม่ถูกหมายถึงนะจี้
ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
มันเป็นอย่างนี้
ไปคิดแทนไม่ถูกเลย
ไม่ถูกเพราะนั้นเราต้องรู้จักตัวเราก่อนแล้วที่จะรู้จักตัวเองว่า แล้วที่บกพร่องทั้งคิดทั้งพูดทั้งการกระทำ นะฮะมันเพิ่งได้สัก 5% 3% หรือ 10% แล้วจี้ก็ดีใจแล้วเดี๋ยวชาติหน้าเอาใหม่
แก้ไขได้แล้วในส่วนหนึ่ง
เงี้ยค่ะ คืองี้ไม่ใช่ใครไม่รู้โอ้โหแม่ถ่อมตัวเปล่าทำได้เปล่าต่างหาก
อยู่ที่ตรงนั้น
เนี่ย อยู่ที่ตรงนั้นนะจี้ก็จะโม้ไงก็ได้แม่นะจี้ทำได้ 100% ขโมยต่างหาก หลอกอ่ะ
อืม
ใช่ไหมโม้ไปวันๆแล้วใครไปอบายอ่ะ จี้ เขาไม่แลกหรอก
อืม
ใช่ไหมเขาไปเห็น
ชัดเจนเลยดังนั้นที่ใครจะมาอะไรอย่าไปน้อยใจ
ไม่ต้อง
คำพูดการกระทำของเขาก็ผ่านไป
มันเป็นเสียงที่นะจี้แยกให้อ่ะ ที่จริงต้องคิด5
อืม
บาทนะน่ะ
<laughs> บางที
ใช่ไหม
เขารักงานนะเขาอยากจะช่วยให้สำเร็จอะแต่ว่าเขามาเขาไม่น่ามาเลยอะไรตอนนั้นเนี่ยงานมันไม่น่าเข้ามาไม่ถูกใจไม่ถูกตาเขาอย่างเงี้ยแล้วจะทำไงนะจี้
ไม่ถูกตาก็เรื่องเขา เราดูว่าไอ้งานนี้มันใช้ได้ไหมดีไหมหรือไม่ดีเราก็
อืม
หาวิธีที่แก้ไข ให้มันดีกว่านี้หรือว่าปรึกษาคนที่พูดกันรู้เรื่อง คนเรานี่นะถ้าใกล้กันแล้วนี่สำคัญที่สุดนะคนที่พูดกันแล้วรู้เรื่อง นะจี้กลัวกลัวกลัวคนที่พูดแล้วไม่รู้เรื่อง แล้วพูดขวาเข้าไปซ้าย แล้วนะจี้ฉันไม่รู้นะจี้จะถือว่า ชีวิตนะจี้ทำไมขาดทุนเนี่ย จริงก็บอกหลวงพ่อก็พูดไม่รู้เรื่องเลยสอนท่านเหนื่อยเลยพูดหลวงพ่อบอกไงวางไปนะจี้
วางไว้ก่อนเลยอืม
หลวงพ่อให้วางอ่ะ
อืมดังนั้นนี่ถ้าเกิดเราไปเจอใครก็ตามที่พูดไม่รู้เรื่องก็วางไว้บ้าง
วางไปวางไว้ก่อน
อืม วางไว้ก่อนเนาะไม่ต้องรีบร้อนอย่าทำให้ตัวเราต้องเหนื่อยไปฟรีเปล่าๆ
ใช่
อืม
ไอ้เราก็ยังเข้าท่าไม่พอ
ครับ เขาก็เลยยังไม่ยอมรับเราตรงนั้น
อันนี้
อื
คิดอย่างนี้ก็หมดเรื่องเราเละ
ม อ๋อ จะได้สบายใจ
นะที่เขาจะคิดว่า ทำไมว่าตัวเองไม่ได้ว่าตัวเองช่วยตัวเองถ้าหากเล่า
อืม
ก็ เราซะจบหมดเรื่อง
ช่วยเพื่อที่จะพัฒนาตัวเราเองให้ดียิ่งขึ้น
ถูกต้อง
ไม่ใช่ตัวเราแบบว่าตัวเราไล่ตัวเราเองน้อยเนื้อต่ำใจ
เบา
ไม่ใช่คนละเรื่องกัน
คนละเรื่องอันนั้นไม่ใช่นะจี้
อืม อืม
นะจี้จะดูว่าเอ๊ะ ตัวนะจี้ผิดนี่อันนี้ไม่เข้าท่า
ครับ
และเอาใหม่ ต่อให้เด็กก็ขอโทษเขามันเป็นไรเสียหายอะไร มันขันห้ามารวมๆกันเป็นยายจี้จี้ก็ชื่อก็สมมุติขึ้นมา
อืมฝึกไว้เนาะขอโทษขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะจี้นะ
ใช่ไหม มันเป็นเรื่อง อย่างนี้ต่างหาก
แล้วที่สำคัญก็คือต้องจริงใจให้กันด้วย
อันนี้แหละควรจะค้าขาย ความเห็นนะจี้ความจริงใจเนี่ย ขายไปเถอะ เนี่ยทุกคนเนี่ยถ้าคุณหยิบยื่นความจริงใจให้เขาอีกคนทนไม่ได้หรอกคุณ นอกจากเป็นบัวใต้น้ำ
อะไรก็วางไว้ก่อน
ถ้าบัวใต้น้ำเราก็ วางไว้ก่อนพักพวกบายบายเราก็ไปอื่น
อืม
ก็จบ เพราะเรายังไม่เข้าท่าพอบัวใต้น้ำนี่เรายังไม่เอา ขนาดหลวงพ่อยังบอกนะจี้วาง หลวงพ่อสั่งจี้งี้แหละ ว่า
แต่บางทีไม่ใช่กระทบกระทั่งกัน บางทีไปเจอคำหวานเราเลยลอยตามเข้าไป
อุ้ยอันนี้สำคัญนะ อย่าเชียว
บางทีไม่ใช่คำหวานที่ตาหวานบ้างอะไรหวานอย่างเงี้ยมาเลยตามเข้าไป
ตามได้ตามหลวงพ่อ
อ่า
คนอื่นอย่าตามเลย อย่างนะจี้ก็อย่าตามยังไม่เข้าท่า ตามหลวงพ่อแหละดีที่สุดในโลก หลวงพ่อเนี่ยแบบ ไม่รู้นะ ทุกอย่างพร้อมเลยอ่ะ
นะจี้แต่บางทีอย่างที่เมื่อกี้นะจี้บอกอะต้องคุยกับคนที่เข้าใจใช่ไหมฮะบางทีเนี่ยเขาก็ไม่ได้ตาหวานนะคำเขาก็ไม่หวานไม่อะไรเงี้ยแต่เขาเห็นอกเห็นใจเราเหลือเกินเข้าใจเราทุกอย่างเลยพูดอะไรโอ้โหเข้าใจเรามากเลยเลยตามเขาออกไปอีกเหมือนกันนะจี้ จะแก้ยังไงดีนะจี้เนี่ยอย่างเงี้ย
อันนี้ต้องแก้ว่า โอ้โหอันนี้มันเป็นเรื่องใหญ่นะมันเป็นเรื่องได้เรื่องเสียเนี่ยคุณ มันถ้าพลาดแล้วก็ ชีวิตเรียบร้อยเลย มัน คนเราเนี่ยถ้าตัดสินใจอะไรที่พลาดหน่อยเดียวเนี่ย แล้วมันเดินมันแยกทางเลยเป็นเหยื่อของไอ้ดำเลย ไอ้ดำมันเอาไปผูกไว้แล้ว
เสร็จเขาเรียบร้อยเลย โดนเขาเอาครัวมาครอบเรียบร้อยเลย
ใช่ และดำนี่นะไอ้เรื่องของความรักความที่คุณพูดเนี่ยนะคะ มันดูแล้วเหมือนหลวมๆแต่ความจริงไม่ใช่ เหมือนลิงติดตังเลย ขยับตรงไหนก็ติด
ยิ่งดิ้นยิ่งติดยิ่งขยับยิ่งติด
และ ถูกต้อง ดูแล้วเหมือนหลวมๆแต่ไม่ใช่ เนี่ยอย่างเงี้ย เพราะนั้นไอ้ตัวนี้อันตรายมากนะ คุณเชื่อไหมนะที่เกิดมา82 ขวบเนี่ยความรักที่หนุ่มสาวเขารักกันเป็นไงไม่รู้จักเลยเนี่ย แต่นะที่ว่าดี ที่ไม่รู้จักเพราะแต่งงานแต่กับผู้ใหญ่ก็รักอย่างศรัทธาอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่งครั้งที่สองสงสารว่าเขา ไม่เงินน้อยแต่เขาความรู้ดีพูดได้ตั้งหลายภาษาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ทีนี้เรามีทุนเยอะ เขาแหมเป็นผู้กำกับที่ยิ่งใหญ่อะไรแต่อะไรเงี้ย นะถ้าได้ทุนเราไปก็เขาก็ จะได้มีชื่อเสียงตามที่เขาปรารถนาอยากช่วย
นาจี้เคยอยู่วงการภาพยนตร์มาดาราทุกคนในยุคก่อนนะฮะ รู้จักนาจี้หมดต้องเข้ามา ไหว้นาจี้เพื่อจะบางทีมาของานนาจี้ทำนะฮะเมื่อก่อนนี้ที่เห็นนั่งคุยกับเราอยู่ตรงนี้นะฮะเรียกว่าเป็นเจ้าพ่อฮอลลีวูดในยุคนู้นเลยอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เป็นนาจี้ของเราครับ
30 ปี แล้วจี้เพิ่งรู้จักชีวิตอะไรมาเยอะ เพราะว่าการสร้างหนังนี่มันก็ใช่ไหมเดี๋ยวเรื่องเดี๋ยวเรื่อง มันก็มาจากเรื่องจากความรักอะไรแต่อะไรมันถึงอ่านอะไรแต่อะไรพวกเนี้ย มันมีความเข้าใจมาก เพราะนั้น
จะหลุดไปเลยเพราะความสงสาร
เพราะสงสารเขา30 ปี หมดเรียบเลย เหลือเล็กๆน้อยๆ เกิดมาไม่เคยนั่งรถเมล์ต้องนั่งรถเมล์มาวัดนะ รถก็มีแต่ไม่มีคนขับ อย่างเงี้ย
นั่นคือในยุคนู้นนะแต่ตอนนี้นะจี้บอกว่าเรื่องธรรมะดีที่สุด
ดี
สงสารตัวเองดีที่สุดให้เข้าถึงธรรม
ต้องรักตัวเอง
รักตัวเองไม่ใช่สงสารตัวเองรักตัวเอง
รักตัวเองเราต้องรักตัวเรา และเราจะยึดธรรมะเป็นที่พึ่งและเราจะรู้อีกว่า สิ่งที่เป็นที่พึ่งสุดยอดของตัวเราที่เราเกิดมาเนี่ย คือธรรมะ อย่างเงี้ยถ้าเรียนแล้วจะมีความเข้าใจมากขึ้นมากขึ้นเหมือนอย่างที่ น้าจี้เพียงแต่เรียนได้มาไม่มากยังมีความเข้าใจ ว่าอันนี้เป็นที่พึ่งสุดยอด ทั้งที่มีชีวิตอยู่ แล้วก็ตายไปแล้ว ตายไปแล้วที่บุญเท่านั้นนะคะจะส่งจะไปกับเรา ถ้าเราทำบาปก็ไปกับเรา เพราะนั้นต้องเลือก